ตัวผู้คอน้ำเงินครับ ตัวผู้ทางทางฝั่งนู้นตัวผู้แต่ว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ยังยัง ขนยังไม่ออกมาชัดเจนครับตอนนี้ยังอีก
ครับครับ
นานเพราะอายุเพิ่ง สิบเจ็ดเดือนอันนี้สิบห้าเดือนครับครับผม
อืม สนับสนุนโดยนามสวัสดิ์ฟาร์ม
ระหว่างนกกับวัวนี่อันไหนมันจะคุ้มทุนกว่ากันนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เท่าที่สังเกตดูระหว่างนี้เลี้ยงนกมาปีกว่าแล้วตอนนี้ แต่ละตัวนี่จะกินกินน้อยกว่าวัวเยอะ
อ๋อ
น้อยกว่าวัวเยอะ
ครับครับผมเอ่อวันหนึ่งนี่ ประมาณเท่าไหร่ครับพอบอกได้ไหมครับผมเขาเขากินนะครับผม
กินหญ้านี่วันต่อตัวนี่แค่ประมาณสามกิโลนี่ก็
อ๋อครับครับก็ถือว่าน้อยครับผม
เอ่อ ครับ
ครับ
ต่อตัวตัวใหญ่แล้วนะครับถ้าตัวเล็กก็
ครับ
มันเลี้ยงง่ายมันไม่ได้นั้นอะไรมากมายแล้วก็นั้น พวก ใบ เคใบอะไรนี่จะชอบมาก
อืม
ครับพวกนี้
ครับครับผม
ก็กิน นะครับ
เราจะขยายไปฝั่งนู้นใช่ไหมผม
ขยายไปเพราะว่าตอนนี้ เราจะทำที่เขาวิ่งเล่นแล้วขยายเป็นล็อกเป็นจัดเป็นเป็นกลุ่มเป็น จัดคู่ให้เขานะครับเพราะว่าเราจะ
ครับผม
มีแผนที่จะทำเป็น ห้องฟักไข่พวกอะไรครับเตรียม
ครับ
เตรียมผนัง ผนังที่เราทำห้องเย็น
อื
เราเอามาถึงเรามาทำเป็นห้อง
ม
ห้องที่ติดแอร์
ครับ
เพื่อควบคุมความชื้น พอข้างในเราก็จะเป็นตู้ฟักไข่อยู่ข้างในอีก
ครับครับผมครับ
ครั้งหนึ่งครับครับ
เอ่อทั้งหมดมีกี่ตัวครับคุณครูครับนกกระจอกเทศครับผม
ตอนนี้สิบสองตัวครับผม
อืมคืออยู่ที่บ้านเอ่ออยู่ฝั่งนู้น
อยู่หลังบ้านยังไม่ได้เอานำเข้ามานี้ครับอีกเก้า
ครับ
มาอยู่นี่สามครับผม
ครับผมครับ
แต่สิบสองตัวทางนู้นยังตัวเล็กอยู่
ครับ
เดี๋ยวเราอนุบาลสักพักหนึ่งแล้ว เตรียมที่เสร็จก็จะเอาลงมาทางนี้ครับ
อืม
ครับผม
ครับคุณครูครับเอ่อนกกระจอกเทศนี่เลี้ยงง่ายไหมครับ
เท่าที่เทียบกับระหว่างวัวกับนกนกง่ายกว่าเยอะเลย
นกง่ายก็เยอะอืมครับผมแล้วเขามีเอ่อ
ครับ
ฉีดวัคซีนเหมือนวัวไหมครับหรือ
น้อยมากครับ
น้อยมาก ครับ
แค่ไม่ต้องอะไรเลยครับผม
อืม
แต่ว่า พอตอนเด็กๆเราก็ทำอยู่นะ
ครับ
เขาบอกไม่จำเป็นแต่ว่าเราก็ทำอย่างนิวคาสเซิลหรือวัคซีนรวมอะไรแค่นั้น
โอ้ครับครับ
ครับไม่มีอะไรตอนนี้ ตอนนี้ตั้งแต่เลี้ยงมานี่อันนี้อายุ หนึ่งปีกับ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีกับห้าเดือน
ครับ
สองตัวนี้
ครับ
ยังไม่เคยทำอะไรเลย
โอ้ก็คืออ่าเขาก็ยังแข็งแรงปกติ
ยาถ่ายพยาธิอะไรก็ยังไม่เคยมีเลยครับ
ครับครับ
ครับ มีแต่หญ้าให้กินกับอาหารเสริมให้กินแค่นั้นเองครับ
อืมค เรียกว่าคุณครูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหดูครับเลี้ยงตั้งแต่เล็กนี่โตขนาดนี้นะครับผม ครับเอ่อตัวเล็กนี่คุณครูอ่า ไปรับเป็นตัวตัวเล็กหรือตัวเป็นไข่มาครับผม
ไปไปเอาเป็นตัวเล็กมา
เอาเป็นตัวเล็กมาครับผมครับครับเอ่อคุณครูบอกบอกได้ไหมครับเอ่อไปรับมาจากไหนครับผมเผื่อเกษตรกรเขาสนใจ
ข้ามเป็นตัวเล็กมา ก็ แถว มาลัยฟาร์มราชบุรีครับครับ
มาในฟาร์มโอ้ครับครับ
เห็นว่าฟาร์มเขามาตรฐานดีเราก็นั้น
ครับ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 
แต่เขา
เออเราเราคือ คืออย่างตรงเนี้ยคุณครูอ่านกกระจอกเทศเนี่ยเขามีสายพันธุ์ไหมครับ
อ่าของเรานี่ประสบการณ์เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะอย่างว่า
ครับ
ได้นั้นเขามีเขามีพันธุ์คอแดง
ครับ
คอน้ำเงินและก็คอดำ
ครับ อืม
นะสำหรับเราตอนนี้เรา อ่าได้เขาบอกเขา ว่าสายพันธุ์คอแดงนี้มันดุ
ครับ
ตัวใหญ่แต่มันดุแล้วก็แต่
โอ้
ให้ไข่ปริมาณไข่ต่อปีมันน้อย
ครับ
ก็เลยว่าเรา ทดลองไม่ไม่เอา เราเอาคอน้ำเงินกับคอดำดีกว่าอย่างนี้นะครับก็เลย
โอ้ครับ
ไปจัดเอาเอาคอน้ำเงินมาเอาคอดำมา
ครับ
อันนี้ตัวเมียนี่คือคือคอน้ำเงินครับ
ครับตัวนี้คือคอน้ำเงิน
ตัวเมียไอตัวนี้คอดำครับ
อื มครับผมครับ
คอน้ำเงินคอดำก็ตัวผู้คอน้ำเงินครับ ตัวผู้ทางทางฝั่งนู้นตัวผู้แต่ว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ยังยัง ขน ยังไม่ออกมาชัดเจนครับตอนนี้ยังอีก
ครับครับ
นานเพราะอายุเพิ่ง สิบเจ็ดเดือนอันนี้สิบห้าเดือนครับครับผม
อื ม ครับผม
ก็เดี๋ยวให้เขาออกเต็มหนุ่มพอเขาออกหนุ่มปุ๊บเขาขนเขาจะเริ่มดำ
ครับ
นะครับปากจะแดงหน้าแข้งก็จะแดง
ครับครับ
ครับพอเขาเริ่มพร้อมที่ผสมพันธุ์ครับตอนนี้เขายังเด็กอยู่
ครับเอ่อเขาเป็นหนุ่มนี่อายุประมาณกี่ปีครับผม
ครับ สองปีกว่าน่าจะเริ่มสองจริงๆแล้วหนุ่มนี่เขาบอกว่าต้องสามปีนะครับเนี่ย
อืมครับครับครับ
ตัวเมียนี่สองปีกว่าก็เริ่มไข่แล้วแต่ว่าตัวผู้นี่อายุเยอะหน่อยถึงจะพร้อมเป็นพ่อพันธุ์อย่างนี้นะครับ
ครับ <chuckles> ตกใจ
<laughs>
<chuckles> ก็เรียกว่าน่ารักทีเดียวนะครับผม <chuckles>
น่ารักน่ารักครับชอบมากเล่น
ครูครับเอ่อแล้วนกกระจอกเทศเราจะให้กินเวลาไหนบ้างครับผมหรือให้กินแบบนี้ตลอดเลยครับผม
นกกระจอกเทศก็จะมี
ครับ
ช่วงช่วงเวลาตั้งแต่ นั้นมาเลยแปดโมงถึงเก้าโมงสิบโมงนี่ให้รอบหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
ครับ อ่าคุณครูอ่า เรื่องนกกระจอกเทศเนี่ยเราคุณครูตั้งเป้าหมายไว้ประมาณประมาณไหนครับผมในอนาคต
ในอนาคตนี่เราเป้าหมายของเราก็คือ เราจะ ผลิตเป็นเป็น ฟาร์มนกต้นน้ำ
ครับ
นะครับต้นน้ำเพราะว่าอ่าแล้วก็เป้าหมาย ที่เราจะ เก็บแม่พันธุ์ไว้ก็ประมาณสัก สามสิบแม่
ครับ
ครับพ่อพันธุ์ก็ประมาณสิบห้า
ครับ
พ่อ นะนะครับทีนี้พอ เราได้เป้าขนาดนี้เราก็จะมาบริหารจัดการเกี่ยวกับ ที่อยู่ของเขาในส่วนตรงนี้ครับ
ครับผม
อ่าในส่วนตรงนี้ล็อกที่วัววัวของเราก็ จะนำมาอยู่ทางฝั่งนี้
ครับ
นะครับ นกเราก็จะอยู่ตามล็อกนี้นะครับเพราะว่าจัดเป็นคู่เป็นเป็นชุด อ่าชุดแม่สอง
ครับผม
พ่อหนึ่ง
อืมครับ
ครับให้อยู่แต่ละล็อกแล้วก็ อ่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นรางให้อาหารนก ด้านหลังเราก็จะเจาะ ไปแล้วก็จะทำเป็นอ่าคอกกลางแจ้งเพื่อให้เขาได้วิ่ง
ครับ
ออกกำลังกายไปข้างหลังไปทางนู้นนะครับแต่ละนั้นไป
อืม ครับผม
ของเราก็จะมีอยู่ประมาณอยู่ที่นี่ตรงนี้มีอยู่แปดล็อก
ครับ อืม
แปดล็อกชุดหนึ่งก็ได้ยี่สิบสี่แม่ไปแล้ว
โอ้โฮครับ
เฮ้ยแปดแปด ได้สิบหกแม่แล้ว
ครับ
ครับล็อกละสองแม่สองแม่ ครับ ก็ขณะนี้เราก็ ประมาณโดยประมาณนะเราเราจะตั้งเป้าไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้เยอะกว่านี้อนาคตข้างหน้าเราก็ค่อย อ่ากั้นเป็นเป็น เป็นคอกเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปข้างหน้านู้นอีกนะครับ แผนของเราก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับเรา
ด้านหน้านู้นเราก็จะทำเป็นห้องอนุบาล
ครับ
โดยใช้ ผนังของ ผนังโฟมอัดตัวนี้ครับเป็นเป็นบุผนังเพื่อจะได้เก็บอุณหภูมิช่วย
ครับผม อ๋อ
ในการเพื่อเราจะได้ใช้ไฟได้น้อยลงใช่ไหมครับ
ครับครับ
เพราะว่าเวลาเราขึ้นไป
อันนี้คุณครูก็เอ่อทำแบบครบวงจรเนาะทำเอ่อทำแบบเอ่อฟักฟักตัวอ่อนเอง
ครับ ครับครับฟังเองครับ
ครับผมครับ อืมครับ
ก็เราจะได้เตรียมเตรียมห้องฟักครับเพราะว่า ตอนนี้ห้องฟักก็จะ ทำเป็นห้องที่ที่ ควบคุมอุณหภูมิได้นะครับ
อืมครับผมครับ
ควบคุมความชื้นได้
ครับ
นะครับ ก็จัดเป็นห้องอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ
ครับผม
สละล็อกหนึ่งไปเป็นห้อง แล้วก็สละด้านหน้าฝั่งนี้เป็นห้องอนุบาลลูกเล็กของเขา
ครับ
ครับ
ครับผมเอ่อ เอฟ ซี ท่านใดก็ เอ่อนำแนวทางของคุณครูไปเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับผมในการทำฟาร์มวัวหรือฟาร์มนกครับผมครับ
ครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอ่าคุณครูสุพจน์นะ
ครับครับครับ
มากครับผมที่ให้เกียรติ MCฟาร์ม มาถ่ายทำนำความรู้ ให้อ่ากับอ่าเกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในฟาร์มตัวเองขอบคุณมากครับ
ครับก็ฝากฟาร์มเราก็ฝาก เอฟ ซี ฝากเพื่อนๆฟาร์มชาววัวเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรแนะนำเรายินดีที่จะรับคำแนะนำนะครับเพราะว่าเราเองก็ประสบการณ์เรา น้อยเหมือนกันนะครับเพิ่งเรียนรู้
ครับ
ผิดพลาดยังไงเรา ขอรับคำแนะนำ รับการติชมได้จากทุกท่านนะครับเรายินดีครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณครูครับผมครับ
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับ